เพชรมงคล อ.ปิติศักดิ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
น่าจะเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์สังตะครับ
อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
มีปานเพชรแบงค์ไทยแล้วก็เพชรทุ่งครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
กำลังเข้า21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
57ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับอิทธิฤทธิ์
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ครับ ก็ดูมาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเตะซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ เรื่อยๆครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตนี่วันนั้นเราเจอกับ
เพชรวันชัยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พลาดแพ้มาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
119ครับ
วันนี้ต่อย 118ออกก็ต่อเราต่อเขาปอนด์หนึ่งมีปัญหาไหมนี้
18 ไม่มี
สบายสบายเนาะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงครับกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เกือบ 100% ครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงบาดเจ็บไม่มี
ครับ
เดี๋ยวว่าเย็นนี้กลับมาต้องมาแจ้งเกิดแล้วนะ
ครับ
คิดว่าได้ไม่ได้
ได้ครับ
ต้องได้แล้วนะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
60กว่าไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ช่วยเชียร์ผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะพร้อมแจ้งเกิดด้วย
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ